สวัสดีครับผมวันนี้วันที่10กรกฎาคมปี2566นะครับผมก็มีข้อมูลนะจากทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยอัปเดตนะครับเบอรธธ์โทรศัพท์ศูนย์รับแจ้งเหตุภัยทางการเงินครับจากมิจฉาชีพซึ่งมีเพิ่มเติมนะครับผมนะ23แห่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโดยการโทรแจ้งเหตุ ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับว่ามีธนาคารไหนนะครับแล้วก็ต้องโทรเบอร์อะไรนะครับผมไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับนะครับรวมเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพนะครับผมก็อัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับว่าจะต้องแจ้งเหตุได้ทันทีตลอด24ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ก็ลองตรวจสอบตรวจช็คกันดูนะครับ เริ่มจากธนาคารกสิกรนะครับผมท่านสามารถโทรเบอร์นะครับ028888888นะครับแล้วก็กด001นะครับต่อมาครับธนาคารกรุงไทยครับเบอร์021111111ครับแล้วก็กด108นะครับต่อมาครับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับเบอร์1572นะครับแล้วก็กด5นะครับ ต่อมาครับธนาคารกรุงเทพนะครับผมนะกดเบอร์1 333นะครับหรือว่าเบอร์02 6 4 5 5 5 5 5แล้วก็กดดอกจัน3รนะครับต่อมาครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเบอร์02 7 7 7 75 7 5นะครับต่อมาครับธนาคารทหารไทยธนาชาตินะครับกด1 4 2 8แล้วก็กด03นะครับ ธนาคารออมสินนะครับ1 1 1 5แล้วก็กด6นะครับต่อมาครับธนาคาร CIMB ไทยนะครับเบอร์02-626-7777นะครับแล้วก็กด0-0น,นะนะครับต่อมาครับธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยนะครับผมนะสามารถกดเบอร์02-697-5454นะครับ ต่อมาครับธนาคารแลนแอนเฮาส์นะครับเบอร์023590000และตามด้วยกด8นะครับต่อมาครับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเบอร์026459000นะครับตามด้วยกด33นะครับธนาคารเพื่อการ,กรเกษตรและสหกรณ์การ,กรเกษตรครับกดเบอร์02555 0555และตามด้วยกดดอกจรรัน3นะครับต่อมาครับธนาคาร UIB แล้วก็ธนาคาร c i t y b a n k นะครับใช้เบอร์เดียวกันครับเบอร์02-344-95555นะครับธนาคารเกียรตินาคินพัฒน์1 6 5 5 5 5 5 5นะครับตามด้วยกด6นะครับต่อมาครับธนาคารเทสโก้นะครับเบอร์02-633 3 6000 60, นะครับตามด้วยกดดอกจันทร์7นะครับต่อมาครับธนาคาร ICBC วงเล็บไทย0 2 6 2 9 5 5 8 8นะครับตามด้วยกด4ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ1302กด6นะครับต่อมาครับ t r u e Money 1 2 4 0นะครับตามด้วยกด6นะครับ ต่อมาครับ 2C2P วงเล็บประเทศไทยนะครับเบอร์ B 02 026 30 00ตามด้วยกด0นะครับต่อมาครับ Advanced MP นะครับก็กดเบอร์02 078 9299นะครับตามด้วยกด1ต่อมาครับผมไทรไมโครด d จิตอลโ s o l u ัน,นะครับเบอร์ B 02 697 53 53ตามด้วยกด1นะครับผมแล้วก็สุดท้าย แมกกาดนะครับเบอร์1614ตามด้วยกด4นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ศูนย์รวมรับแจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมทั้งหมด23แห่งโทรได้ตลอด24ชั่วโมงถ้าเรามีข้อผิดพลาด หรือการใช้งานทางแอปพลิเคชันหรือกระบวนการนะครับเกี่ยวกับนะแหล่งการเงินที่เกิดขึ้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะแจ้งระงับเหตุได้อย่างทันท่วงทีนะครับก่อนที่จะเสียสิทธิ์นะครับในเรื่องของรายละเอียดที่น่าสนใจด้านของการเงินนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งแล้วก็อัปเดตกันในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากสําหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ you.